บันทึกหรือยังเนี่ย โอเค สวัสดีเช้านี้นะครับ เอ่อ วิดีโอคลิปนี้จะพามาดู สวิตช์ปิดเปิดแบบมีไฟโชว์นะครับ ที่เรา มักจะใช้ไปติดตั้งในวงจร ของ การปิดเปิดกระแสไฟ ภายในตัวรถยนต์เข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ สวิตช์ที่นำไปใช้ในเครื่องเสียงรถยนต์ ส่วนมากถ้ามี ไฟโชว์แบบนี้ก็จะดูสวยดีนะครับ หมายความว่าเป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดา แต่เมื่อเวลาเปิดแล้วจะมีไฟโชว์ติดนะครับ สวิตช์ก็จะมีลักษณะ สามขั้วแบบนี้ มาสังเกตสวิตช์ด้วยกัน มาทำการศึกษาด้วยกันนะครับ ตามปกติแล้วสวิตช์ก็จะมีแค่สองขั้ว ปิดอันนี้ไว้อันนึงก็เหลือแค่สองขั้ว คือด้านหนึ่งกระแสไฟเข้าและด้านหนึ่งกระแสไฟออกเมื่อเราเปิด แต่สวิตช์ที่มีหลอดไฟโชว์จะมีอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อให้หลอดไฟสว่าง มาลองเทสกันดู ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์เอาไว้นะครับ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าที่ ด้านซ้าย และด้านขวาเป็นไหลขั้วลบไหลเข้ามาสวิตช์ก็จะติด กระแสไฟขั้วบวก เราจะมาดึงมาไว้ตรง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ กระแสไฟก็จะถูกส่งขึ้นไปตรงกลางนะครับ เพื่อไปนำไปใช้งานนะครับ กระแสไฟขั้วบวก หรือเราจะดึงเป็นกระแสไฟขั้วลบก็ได้นะครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็จะต้องใช้เป็นกราว เมื่อเราเปิดหลอดไฟก็จะติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับข้างดูนะครับ ว่าเอาลองเอาด้านซ้าย เอาไปไว้ดู ฝั่งขั้วลบ แล้วก็เอาด้านขวามาไว้ดูฝั่งขั้วบวก หลอดไฟจะติดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการเช็คแค่หลอดไฟภายในตัวเรือนสวิตช์นะครับ ว่าเราสามารถสลับข้างได้หรือเปล่านะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ นี่ครับสวิตช์ สวิตช์ที่มีกระแสไฟโชว์ เมื่อเราเปิดขึ้นมาก็จะมีหลอดไฟโชว์สามารถสลับข้างได้ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นกระแสไฟฟ้าที่จะนำไปใช้งานนะครับ ที่นำไปใช้งาน โอเค คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ